คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า 2 ขวบ ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
มาวันนี้เรามาอยู่กันที่มา ไปอย่างรวดเร็วหน่อยนะเพื่อนนะ ไปอย่างรวดเร็วหน่อยเพื่อน โอ้ ไอ้หนูอ่ะ25อ่ะ25แล้วไม่ค่อยแตกด้วยนะวันนี้นะผมยังไงครับเนี่ย ดวงผมมันยังไงครับวันนี้ ดวงผมมันยังไงครับเนี่ยวันนี้ หัวจะปวดนะ หัวจะปวดเลยนะวันนี้นะ เดี๋ยวซื้อ มันเที่ยวครับมันเที่ยว เดี๋ยวซื้อวันนี้ผมต้องซื้อ ผมหมั่นเขี้ยวครับ เอ้าแล้วจังหวะนี้ หรือจะลดจะเพิ่มหรือจะลงนะจะขึ้นหรือจะลงนะยังไงนะ เรามาดูกัน มาครับ น่าเป็นลายกลุ่มนะเพื่อนนะ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะเพื่อนนะ มาแล้วเพื่อน โอ้โห กระเป๋าคูณ2คูณ5จะรู้ กระเป๋าคูณ2กระเป๋าคูณ5ครับ180ไวเลยไวเลยลูกแก้วมาลูกลงมาลูก ลงมาอีกสนับ10ครับ มาสนับลงมาลูก ขอกระเป๋าโอ้โหไม่มีกระเป๋าคูณ100กระเป๋าคูณ10ไม่มีเลยนะตอนนี้นะ โอ้โห มันยังไง8ปั่นนะเพื่อนนะ หลายๆหน่อยลูกขอหลายๆหน่อยลูก ขอหลายๆหน่อยลูก สนับมา ไหลมา ไหลมา เขียวๆอ่ะ เขียวๆเงินฟ่อนๆอ่ะ ยังไง ยังนิ่งอยู่ ดูแล้วขาดทุนนะเพื่อนนะ ดูแล้วน่าจะขาดทุนนะวันนี้นะ เข้ามา700ลงไป2,000นะไม่เป็นไรนะเพื่อน ผมว่าเวลาไม่ได้ด้วยนะวันนี้นะเพื่อน แต่ตอนนี้ GG789 มีโปรแจกอยู่นะ เล่นไม่ได้ไม่เป็นไรเข้าไปรับเครดิตก่อนเพื่อน เล่นไม่ได้ไม่เป็นไรนะเข้าไปรับเครดิตก่อนก็โอเคนะ เข้าไปร่วมสนุกด้วยกันนะเพื่อน ทำกิจกรรมด้วยกันนะ ของรางวัลเพียบ ไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ